วัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกคนคะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาที่สวนแต่เช้านะคะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาชมนะคะนี่เราเตรียมทำห้องน้ำแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าให้น้องที่ร้านวัสดุก่อสร้างนะคะเขาเตรียมขนนะคะมีหิน ปูนนะคะแล้วก็เหล็กเส้นค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ แต่เช้าเลยเพื่อนๆค่ะ เราก็จะเตรียมทำ ห้องน้ำตรงนี้ค่ะก็จะเป็น ห้องอาบน้ำแล้วก็ ห้องส้วมนะคะแล้วก็เป็นห้องครัวเล็กๆนะคะ นี่วางไว้ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ พามาชมนะคะบ้านไร่แม่ก้อยพาทำค่ะ ทำห้องน้ำจะทำแบบไหนยังไงนะคะเดี๋ยวแม่ก้อยก็จะถ่ายให้เพื่อนๆชมอีกนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยน้องก็มาส่งของแต่เช้าเลย เราก็มาเซ็นรับของด้วยนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกคนใครจะทำห้องน้ำนะคะก็มาดูคลิปแม่ก้อยได้นะเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมด้วยว่าเราทำห้องน้ำวัสดุอุปกรณ์เราหมดไปเท่าไหร่แล้วก็จะออกมาแบบไหนเนาะสวยหรือเปล่า <laughs> ก็จะเป็นแบบเรียบๆง่ายๆค่ะเพื่อนๆจะเป็นห้องน้ำ ในสวนเนาะ เส้นก่อนนะคะ เส้นมี ปูน มีหินทราย เราสั่งอะไรมามั่งคะคุณพ่อคะปูนเท่าไหร่คะ มีเหล็กเส้น เหล็กกี่เส้นคะเนี่ย
9 10 3 หุน
เหล็ก3 หุน 10 เส้น
10 เส้น
เหล็ก3 หุน 10 เส้นนะคะ
2 หุน
3
3 เส้นเหมือนกัน
2อ๋อมี2 หุนด้วย
2 หุน 2 เส้น
2 หุน 2 เส้น
ปูน 10
ปูน 10
ฉาบอีก 3
ปูนฉาบอีก3
คิวทรายหยาบ 2 คิว
ทรายหยาบ2 คิว
หิน 2 คิว
หิน2 คิว รับชมบรรยากาศตอนเช้าด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ที่สวนแต่เช้าเลย ไปส่งเด็กๆมาแล้วค่ะเพื่อนๆแล้วช่างเขาก็โทรมาเนาะ จะมาส่งของแล้วน้องๆที่ร้านวัสดุก่อสร้าง นี่ที่เราเพิ่งขุดกันไปค่ะ โคกหนองนาโมเดล แถวนี้มีเหยี่ยวด้วยนะเพื่อนๆนะมีเหยี่ยวต้องโอ้เยอะๆ3 ตัว 5 ตัวนะไม่ค่อยเห็น บรรยากาศดีดีค่ะเพื่อนๆจ้ะตอนเช้าเลยโอ้น้ำก็เต็มเสมอต้นเสมอปลายจริงๆ นี่ ของแล้วนี่น้องเขาเตรียมเท หินเททรายแล้วค่ะพี่ค่ะ ทรายกี่คิวนะคะคุณพ่อ
ทราย2คิว
ทราย2คิว
หิน2คิว
หิน2คิวค่ะ เดี๋ยวอิฐบล็อกบอกเพื่อนๆอีกนะคะอิฐบล็อกเราสั่งมาตั้งแต่รอบแรกแล้วอิฐบล็อกเท่าไหร่นะคะคุณพ่อ
400 ก้อน
400ก้อนนะคะ ก้อนละ4.50 บาทค่ะเพื่อนๆ หิน คิวละ
450
450ทราย
ก็เหมือนกัน
เอา450เหมือนกัน ปูน นี่อะไรคะเนี่ย
ปลอกคานอะ
ปอกคาน
ปลอกคาน4 คูณ 6ขนาด4 คูณ 6 4 คูณ 6เนี่ย
4 คูณ 6ปอกคาน
นี่ปลอกคาน60ตัว
60ตัวสำเร็จรูปเขาทำมาให้แล้ว
เขาชั่งเป็นกิโลอะ
กิโลละเท่าไหร่
กิโลละ 40 บาท
กิโลละ40
อันนี้มัน6 กิโล ใช่6 กิโล
โลละ
40 บาท
40ปูนสีแดงนี่เขาเรียกว่าเป็นปูน
ปูนก่อ
ก่อ
งานก่องานฉาบได้หมด
ปูนสีน้ำเงินนี่คือ
แบบเขาบอกไหลลื่นเข้าแบบง่ายอะไรเงี้ยน่าจะเป็นปูน ฉาบ
ปูนฉาบพลาสอ๋อ
สวย ฉาบ
ปูนซีเมนต์ไหลลื่นเข้าแบบง่ายสำหรับโครงงานชิ้นส่วนหล่อสำเร็จ
อันนี้106 บาท
ไหนคะ
ตัวนี้106 บาท อันนี้
สีน้ำเงิน106
100
สีแดง101
99 บาท
<laughs> บาทเดียวเด้อ99กับ100นี่ให้ความรู้สึกแตกต่างกันมาก อันนี้นะคะอะไรเหล็กอะไรนะ ตะปู
ปู3 โลนึง
3 โล1 โลละจักบาท
3 โล40
ตะปู3 โลละ40
ลวดมัดหนึ่งอ่ะกิโลนึงนั่นแหละ
ลวดเท่าไหร่คะเนี่ย
45
ทำห้องน้ำตรงไหนคะแม่ก้อยขาก็จะเนี่ยค่ะเพื่อนๆ หันหน้าไปทางพ่อกุ้งประตูหน้าห้องน้ำนะคะอันนี้ก็โถส้วม นะคะให้รถแมคโครเขามาขุดค่ะเพื่อนๆ4 วงความลึกนะคะ อัน วงบ่อนี่ก็ วงละ95ใช่ไหมคะคุณพ่อ มี รวมฝาไม่เอ่ยหรือฝาคิดยังไงเนี่ย ฝา60 บาทนะคะ ให้ตอนรถแมคโครเข้ามาขุดเนี่ยค่ะมาขุดโคกหนองนาโมเดลให้แม่ก้อยเนี่ย อันนี้ก็ขุดรอบนึงนะคะที่เพื่อนๆเห็นนะคะเพื่อนๆนี่ ก็ขุดไปครั้งหนึ่งนะคะ2 วันเสร็จนะคะที่เพื่อนๆเห็นด้านหลังนะคะ นี่นะคะแล้วก็ด้านหน้าก็มาขุดอีก นี่ก็แค่ครึ่งวันเสร็จกับถม โกยดินไปเพิ่มตรงฐานบ้านแม่ก้อยแล้วก็ถมตรงนั้นอีกนะคะ15 คันรถนะคะเพื่อนๆเลยตรงนู้นเลยไปอีกนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ น้องเขาขน หินนะคะเททรายนะคะแล้วก็ปูน ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ รออีกหน่อยเดี๋ยวห้องน้ำเราก็เสร็จแล้ว <laughs> ดีใจจัง เพราะว่า เวลาเพื่อนๆทำสวนเนาะห้องน้ำนี่ถือว่าสำคัญมากๆค่ะเพื่อนๆอย่าขาดค่ะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆทำสวนสนุกสนุกเพลินๆเนาะเพื่อนๆก็ต้อง กลับบ้านไปถ่าย ไม่สนุก <laughs> เขาเรียกว่าเสียฟิลในการทำสวนนะคะเราก็ทำห้องน้ำดีกว่า นะคะเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเนาะในสวนนะคะสวนจะประสบความสำเร็จได้เร็วนะคะ แนะนำเลยว่าต้องมีบ้านค่ะเป็นบ้านหลังน้อยก็ได้เนาะหรือจะเป็นกระท่อมเล็กๆเนาะ แล้วก็มีบ้านแล้วก็มีห้องน้ำค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ก้อยจะรอรถ ขนดินมาอีกนะคะวันนี้เพื่อนๆมาถมเพิ่มบริเวณที่แม่ก้อยจะปลูกผักอะค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน แล้วก็อัปเดตทำอะไรในสวนบ้างให้เพื่อนๆดูตลอดนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่สวัสดีค่ะ ห้องน้ำก็จะอยู่ท้ายสวนแล้วก็ตรง ที่ทำโคกหนองนาโมเดลใหม่ของแม่ก้อยค่ะเพื่อนหลายท่านมาแล้วก็บอกว่าแม่ก้อยสวนแม่ก้อยอยู่ตรงไหนนี่สวนแม่ก้อยด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆจะไม่เห็นที่แม่ก้อยขุดโคกหนองนาโมเดลใหม่มองด้านหน้าสวนจะเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นคล้ายๆเหมือนทางเลี่ยงเมืองค่ะเพื่อนๆ โอ้เสียงนก ดีดี เสียงนกเสียงกา แม่ก็จะบอกว่าที่ในสวนนะเพื่อนๆนะถ้าแม่ก้อยไม่ลงมานะนกเขาก็จะเดินกรีดกายกันแบบสนุกสนานพอเราเดินเข้ามาในสวนนะเขาก็จะบินหนีเราค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นตรงนี้ตรงไหนเขาจะมาถมเพิ่มตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ สบายใจได้ยินเสียงนก มีแรงใจหลายๆ สวัสดีนะคะทุกคน ทำอะไรกันอยู่คอมเมนต์ทักทายแม่ก้อยเข้ามาได้นะคะ นี่ตรงนี้ แม่ก้อยเพิ่งโพสต์ตามผลนะคะการปลูกตะไคร้แบบรากชี้ฟ้า <laughs> ผมน้ำนะคะนี่ ขุดแบบโคกหนองนาโมเดลก็จะได้น้ำแบบนี้นะคะเพื่อนๆทุกคน เห็นแล้วอยากอาบน้ำ นี่ขนาดเราอาบน้ำมาแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเรารอ รถขุดดินเนาะเดี๋ยวแม่ก้อยถ่ายเพื่อนๆดูอีกเพื่อนๆจ๋าทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นนะคะเนี่ย ทั้งหมดเลยนะคะวัสดุอุปกรณ์นะคะในการเตรียมทำห้องน้ำนะคะทั้งหมดนะคะ เนี่ยอยู่ที่ประมาณนะคะนี่ไม่ถึง 5,000 ค่ะเพื่อนๆนี่ได้ของเยอะ อย่างนี้เลย นี่อะไรบ้างคะแม่ก้อยมีเหล็กเส้นนะคะหินทรายปูนนะคะเหล็กรัดนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ บ๊ายบายไปก่อนนะคะเดี๋ยวแม่ก้อยรีวิวตอนทำห้องน้ำให้ดูอีกนะไปก่อนค่ะทุกคน